สวัสดีครับเราก็อยู่กันที่ร้านธนาคอมพิวเตอร์สาขาศรีราชานะครับ วันนี้จะมารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับ Lenovo ThinkPad นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยและสวยมากๆนะครับ ชื่อว่า ThinkPad เราก็รู้กันอยู่ ถ้าใครเคย รู้ข้อมูลมาบ้างนะครับ มาพร้อม CPU Ryzen 5 Ryzen 5 ไม่ใช่ Ryzen 5 ธรรมดาครับ Ryzen 5 Pro นะครับ มันจะมีความเร็วที่มันมากกว่า Ryzen 5 รหัส U ตามท้องตลาดทั่วไป มาดูด้านข้างกันครับ แล้วก็จะมีชุดระบายความร้อนนะครับ ช่องระบายความร้อนพอร์ต USB ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีทั้งช่องสายเสียบสายแลน มีช่องใส่เมมมือถือนะครับ พอร์ต HDMI มี USB Type C แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จก็เป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้ ได้มาต้องบอกว่ากริปจริงๆจาก 100% เนี่ยผมขอเป็น 95% ละกันนะครับ ThinkPad เนี่ย ถ้าใครเคยสืบราคามาบ้างแล้วเนี่ย เริ่มต้นของใหม่เนี่ย ต้องมี 30,000 ถึง 40,000 ขึ้นนะครับ สตาร์ทนะครับ เริ่มต้น เป็นรุ่นที่ทนมาก เรามาดูลองเปิดเครื่องใช้งานกัน ตัวนี้ได้เป็น SSD แล้วนะครับ SSD แบบ M.2 นะครับ256 จิกนะครับ เปิดปิดเครื่องเร็วครับ ลื่นครับ ที่เด็ดตัวนี้ไม่ได้อยู่แค่คำว่า ThinkPad อย่างเดียวนะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่า ThinkPad เนี่ยคือสายอึดสายทน สายช่างเนี่ยชอบมากเลยโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ นะครับ ของเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย เน้นๆทุกตัว กล้องเนี่ยก็ได้เป็นแบบ HD นะครับ วัสดุอุปกรณ์พวกนี้ทนทานพลาสติกแบบมวลเต็ม เน้นใช้งาน 5 ปี 10 ปีอย่างนั้นเลย นี่ทีเด็ดที่ผมจะโชว์ มันอยู่ตรงนี้ สภาพอันนี้สภาพก่อนนะครับ สภาพสวย นี่ทีเด็ดคือตรงนี้ครับ หน้าจอทัชสกรีนครับผม นะครับโอ้โหเรารู้กันอยู่ว่า ปกติเวลาเราเจอหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยราคามันจะสูงมาก หรือไม่ก็ถ้าเห็นถูกๆเนี่ย CPU มันจะต่ำเป็นพวก อะตอมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แถม หน้าจอทัชสกรีนมาเพื่อดึงดูดลูกค้า แต่นี่ Ryzen 5 Pro นะครับ Ram 16 จิก แถมยังมี ฟังก์ชันทัชสกรีนแบบนี้อีกให้ลูกค้าได้ใช้ นะครับ จะทำ Presentation ตกแต่งภาพอะไรพวกนี้ครับ ได้หมดเลย นะครับ โปรแกรมเราก็ลงไว้ให้พร้อมใช้งานนะครับ มี Windows แท้ติดมาให้ด้วยนะครับ เข้าไปดูใน Manage กัน ผมจะให้ดู CPU ว่า ตัว Ryzen ทำไมคนเขาถึงชอบใช้กันเยอะ เพราะว่าตัว Core Thread เนี่ยมันเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ อันนี้เป็น M.2 นะครับ เดี๋ยวดูตัว CPU นี่ Core Thread เยอะมาก ฉะนั้นการทำงานประมวลผลหลายๆหน้าต่างเนี่ยโหสบายสบาย แล้ว Wi-Fi ที่ได้เป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับ คุณจะมีเน็ตเร็วเท่าไหร่ก็รับได้สบายๆ อันนี้ขอโชว์ความสวยความเลี่ยม ความเหมือนใหม่ ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งครับผม ทีนี้เราลองมาสำรวจ ราคาเดี๋ยวจะหาว่าทางร้าน อ้างอิงแบบไม่มีข้อมูลนะครับ อันนี้เราเปิด CPU Z เพื่อเช็คตัว CPU ก่อนนะครับ เป็น Ryzen 5 Pro นะครับ 6 Core 12 Thread นะครับ เต็มๆ อันนี้เช็คจากตัวเครื่องเต็มๆเลย ที่เราไปดูเว็บไซต์อ้างอิงกันว่า ทั่วไปที่เขา ThinkPad ทั่วๆไปเนี่ยมันอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ L14 เห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย36,000นะครับ CPU เนี่ยถ้า 36,000เนี่ยจะไม่ใช่ Pro เห็นไหมครับ เป็น Ryzen 5เฉยแต่นี่มี Pro นะครับ มี Pro มีคำว่า Pro ราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับ 40,000 กว่า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทางร้านนี่ หาสินค้ามาให้ลูกค้ารับรองคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ทีนี้เราไปดูเว็บนอกกันครับ เว็บนอกอยู่ที่ 1,200 USD ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เป็น Ryzen 5 Pro ตกแล้วก็น่าจะอยู่สักประมาณ เอาค่าเงินตอนนี้นะ ประมาณ 39,000 ถึง 40,000 ยังไม่รวมค่าขนส่ง นี่ เป็นโน้ตบุ๊ก กลุ่ม บริษัทองค์กรใหญ่ๆนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรม พวกนี้เขาจะเน้นของดีไปเลยนะครับ เพราะว่างบ IT เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ทางร้านได้สินค้ามาเนี่ย ได้ไม่เยอะ ของมีจำนวนจำกัดจริงๆ ดูตอนนี้ที่เขารีวิวให้ดูนะครับ บอดี้ค่อนข้างบางครับ กางได้ 180 องศานะครับ หน้าจอ สวยครับ เครื่องสวยมากจริงๆ อยากให้ลูกค้าได้เห็นตัวจริง การันตีเรื่องความใหม่มาก ถ้ามีกล่องเนี่ยก็ของใหม่เลย <laughs> นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Lenovo ThinkPad ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ติดต่อเข้ามาทางร้านได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งได้ ส่งทั่วไทยนะครับ หรือจะขอรับสินค้าภายในวันก็จัดส่ง Grab ได้ มีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ ก่อนไปขอโชว์ฟังก์ชันพิเศษทัชสกรีนอีกทีหนึ่ง นะครับ คือใครได้ไปผมว่า ค่อนข้างคุ้มมากกับราคาที่ได้ แล้วก็กับสินค้าที่ได้นะครับ ถือว่า เกินคุ้ม เกินคุ้ม แล้วสินค้ามีไม่เยอะ ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ ฝากแชร์ไปให้ คนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กไว้ใช้งาน ขอบคุณครับ